สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Guide Boat Channel นะครับ หากันเจอไหม นี่ <laughs> ตอนนี้อยู่หลังน้องโมจิโต้นะครับ ต้นแม่ของเรานะ ก็วันนี้ครับจะมาสาธิตนะครับ วิธีการแยกหน่อ Colocasia โมจิโต้นะครับ หรือเจ้าบอนเนี่ยที่เป็นใบสีเขียวๆ มีลายดำๆอยู่บนใบนะฮะ ใบจะเป็นแบบกำมะหยี่กำมะหยี่นะฮะ ก็ตอนนี้ครับลูกเขาเริ่มโตแบบเราพอที่จะแยกได้แล้วนะครับ จริงๆต้นนี้ก็คือแยกหน่อไปแล้วบางส่วนนะครับ แล้วก็มีตัดใบทิ้งนะฮะ คือผมจะต้นไม้บ้านผมจะใบไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะตัดพอตัดออกเนี่ยหน่อเขาก็จะแทงเร็วขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตย้ายไปด้านหน้า นี่ นะ มาก็เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาแยกเจ้าต้นนี้ ตอนนี้ก็ลูกเขามี3ต้นนะ มี3ต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะแยกออกสัก2ต้นก่อนนะครับ ต้นนี้คืออยากจะให้ใบเนี้ยเขากลางก่อนนะครับ แล้วค่อยแยก ก็วันนี้จะมาแยก2ต้นนี้ แล้วก็แยกเสร็จเราชำกันยังไง ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะครับ เนาะก็ต้องบอกก่อนว่า Colocasia เนี่ยนะครับ มีการให้ลูกเนี่ย2แบบนะ ก็คือแบบเป็นหน่อที่เนี่ย อย่างเจ้าโมจิโต้เนี่ย หน่อเขาจะชิดต้นเลยฮะ ดูดิฮะ เนี่ยเขาจะเป็นหน่อชิดต้น แบบเนี้ยคือค่อนข้างจะแยกยากมากๆสักนิดนึงครับ กับอีกแบบนึงคือเป็นไหลครับ อย่างเช่นพวกฟาโลหรือนู่นนะ ดูเจ้าน้องเลมอนของเรา นะ ไม่ต้องแปลกใจ <laughs> ทำไมเลมอนถึงราคาถูกนะครับ ก็ดูสิฮะ อันนั้นคืออายุน้อยกว่าโมจิโต้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะ แต่โตเร็วมากนะครับ แล้วก็ให้ลูกแบบเร็วมากเยอะมากๆด้วยนะครับ มาก็เดี๋ยวเรามาแยกเจ้าโมจิโต้กันนะครับ โดยวิธีการแยกเนี่ยนะครับเพื่อนๆ เราก็จะ ใช้น้ำช่วย นี่นะ คือเราจะใช้น้ำเนี่ย ในการช่วยครับ ล้างดินรอบๆออกฮะ ให้เห็นแบบว่า โคนที่เราจะตัดอยู่ตรงไหน รากอยู่ตรงไหน นี่เพื่อนๆลองมาดู แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่า เอ๊ะ ทำไมมันแยกยากมากตรงนี้ นี่ให้ดู นี่ฮะ เพื่อนๆดูรากสิ เนี่ย มันขึ้นติดกับโคนต้นเลยนะครับ ติดอย่างนี้เลยฮะ เลยทำให้เจ้าโมจิโต้เนี่ยเป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่ แยกยากมากๆครับ ผมทำครั้งแรกเนี่ย รากเหลือเส้นเดียวฮะ รากเหลือเส้นเดียวเลย ไม่รอดครับสุดท้าย นะ เดี๋ยวแหวกดู คือโอ้โห ค่อนข้างแยกยากมากๆคือต้นเนี้ยเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์นะดูสิมีหน่อ คือเป็นลูกแต่มีหน่อแยกออกมาแล้วเนี่ย นะฮะ โดยการตัดครับเราก็จะตัดชิดโคนต้นแม่นะ นี่ตัดชิดเพื่อนต้องใช้ มีดที่คมนิดนึงแล้วก็เนี่ยเวลาตัดนะครับ ตัด โดยการเฉือนชิดกับโคนต้นแม่เลยนะแล้วก็ สับให้แบบเอียงๆ เข้าหาต้นแม่ฮะ ให้เขาติดรากมาเยอะที่สุดเนี่ยอ่ะอย่างนี้คือหลุดแล้ว แน่นอนว่ารากเขาต้องมีขาดบ้างอะไรบ้าง นะฮะแล้วเพื่อนๆสอดนิ้วเข้าไปนะครับ นี่ สอดนิ้วเข้าไประหว่างต้นลูกกับต้นแม่ ค่อยๆงัดเขาออกมาฮะ อันตอนนี้ก็คือยังไม่ต้องทำแรงมากนะ พยายามให้รากเขามาด้วยเยอะที่สุด นะครับ เพื่อนๆก็ใช้น้ำช่วยได้ครับจะช่วยทำให้ดินเนี่ยนะฮะ ออกจากรากไปบ้างนะครับเราจะได้แยกง่ายแต่ต้นนี้คือจะแยกยากมากๆฮะเพราะดูดิ รากคือพันกันกับต้นอื่นแบบเนี่ยฮะมาดูนี่ โอ้โห พันกันนัวลุงลังกันหมดเลยตรงนี้ ก็จะมีบางส่วนที่ขาดนะเพื่อนๆต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับตรงนั้น นะแต่ยิ่งเราแยกรากออกมาได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่ง ทำให้ ต้นเขาเนี่ย ไม่ช้ำ มากเท่านั้นและลดความเสี่ยงในการกลับดาวโมจิโต้ <laughs> อ่ะ คาไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอาอันนี้อีกต้นหนึ่งเลย ทีเดียว แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆดึงทีเดียว ต้นนี้จะติดเสาค้ำสักนิดหนึ่ง คือที่ผมต้องค้ำไว้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะบ้านผมคือลมแรงมาก โอ้โห ต้นนี้คือใหญ่มาก เป็นลูกที่ใหญ่มาก จะตัดได้ไหมเนี่ย นี่ พอจะมองเห็นแล้ว นี่ครับเวลาตัดคือสไลด์เข้าหาต้นแม่นะ เพื่อให้รากเขามาอยู่เยอะที่สุดเนี่ยครับรากเขาจะอยู่แบบ โคนๆเลยอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดตรงๆไม่เอียงมีดเข้าหาต้นแม่นะเรามาแบบตรงๆเลยนะ ขออนุญาตเอาน้องออกไปก่อน ได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะขอเอาเสาออกกันนะฮะ เขาค่อนข้างจะชิด โอเค อุ้ยเอียงเอียงเอียง เพราะว่าอันนี้คือมันเอียงเพราะเราลาดน้ำรื้อมาด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆแยกค่อยๆดึงฮะ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยดึงพรวดพลาดนะผมจะค่อยๆใช้มือเนี่ยฮะ สาวรากเขา นะตรงไหนสาวได้ก็จะสาวเก็บมาฮะ จะไม่ค่อยแบบว่าดึงแบบปึกปักปึกปัก คือพยายามเก็บรักษาราก ให้ได้เยอะที่สุด ครับเราก็จะค่อยๆรื้อแล้วก็พยายามดึงรากเนี่ยครับผมจะไม่ได้ดึงพรวดเดียวนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราเห็นแบบโอเครากเขาเยอะประมาณนึงแล้ว เราก็จะ ตัดใจดึงได้ แต่นี่คืออยากให้รากเขามาเยอะๆหน่อยเพราะเขาเริ่มโตแล้วนะฮะยิ่งต้นยิ่งใหญ่และรากมาน้อยเนี่ยโอกาสตายง่ายมากนะ ผมลองแล้ว รากมาไม่กี่เส้นนี่คือแบบแล้วต้นใหญ่เนี่ยโอ้โห ตายง่ายมากอาจจะต้องไปอบนะครับถ้าอย่างนั้น แต่จริงๆแบบเนี้ยคือถ้าเราแยกมาเราไม่จำเป็นต้องอบก็ได้นะครับ นี่ฮะจะค่อยๆดึงเนี่ยอาจจะมีขาดบ้างแต่ไม่เป็นไรก็โอเคยังได้ยาวอยู่
โอเคครับผมนี่เรารื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราก็เอาดิน กบไว้เหมือนเดิม นี่เขามีหน่อแทงใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วนะนี่ เห็นไหม ต้นนี้คือเป็นต้นที่ให้ลูกต่อเนื่องเลยนะครับเนาะสองต้นนี้เราแยกลูกไปประมาณ อย่างละ 3-4 ต้นละนะครับ แล้วก็ยังให้ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะถึงวัยให้ลูกของเรา โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวทีนี้ครับ นี่ ตอนนี้ เราได้มา นี่ สองต้นรากยาวๆอย่างนี้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราดึงพรวดเลยเนี่ยรากเขาก็อาจจะติดมาไม่เยอะมากนักแต่ถ้าติดมาประมาณนี้ถือว่าโอเคเป็นที่น่าพอใจนะเราจะใช้น้ำแล้วก็ค่อยๆรื้อดินทีละนิดนะครับก็อาจจะมีขาดหลุดร่วงไปบ้างนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับยังถือว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับอย่างนี้ยังไงก็รอดนะครับชำแบบไม่อบก็ได้นะครับหรือจะชำแบบ อบก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราชำแบบไม่อบเนี่ยนะ ใบเนี่ยเขาก็จะหงิกงอๆแล้วก็ทิ้งใบไปนะครับก็อาจจะต้องรอใบใหม่ขึ้นมานะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปจัดการทำการแช่น้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันเชื้อรากันนะฮะโอเค
โอเคครับนี่เราได้มาเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการล้างรากให้สะอาดสักนิดนึงนะฮะดูขาวๆเนาะอันนี้นี่มีหน่อติดมาด้วยนะหน่อโมจิโต้เนี่ยมันขึ้นด้วยนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูผมได้หน่อจากต้นลูกมาอันนึงผมแยกไว้ตอนนี้เขาขึ้นแล้วนะครับ นี่เราก็เตรียมน้ำครับแล้วก็ นี่ไตรโคเดอร์มานะครับกันเชื้อรา เขย่าก่อนใช้ฮะแล้วก็บีบผสมใส่ลงไปฮะ ส่วนใหญ่ผมจะบีบประมาณแบบเกือบครึ่งหนึ่งของน้ำที่เราเตรียมไว้นะ แล้วก็ นี่น้ำยาเร่งรากครับเราใช้น้ำยาเร่งรากจากญี่ปุ่นนะฮะเป็นต้นไม้ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะใช้น้ำยาเร่งรากของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะเนาะก็ ผสมลงไปครับ เขาบอกว่า 10 ml ต่อน้ำ1ลิตรนะครับอันนี้มันไม่ถึงเนาะนี่น่าจะประมาณแค่สัก ไม่ถึงครึ่งลิตรด้วยซ้ำนะเราก็จะใช้ปริมาณนิดเดียวกะเอานะฮะผสมใส่ลงไปครับแล้วก็ เขย่าให้เขาเข้ากันสักนิดนึง นะฮะ แล้วก็จับแช่ลงไปเลยครับประมาณสัก20นาทีนะฮะประมาณสัก20นาทีนะ เนาะนี่ เอาด้านที่เขาเป็นแผลที่เราตัดมาเนี่ยแช่ไปนะฮะก็น้ำยาเร่งรากญี่ปุ่นอันนี้คือดีมากครับเท่าที่ใช้มานะฮะเทียบกับ สีน้ำเงินในบ้านเราที่เพื่อนๆคงจะเห็นอยู่บ้างแหละนะฮะยี่ห้อนั้นนะครับก็เมื่อก่อนก็ใช้ตัวนั้นแหละนะครับแต่พอเปลี่ยนมาใช้อันเนี้ยนะฮะก็รู้สึกว่าเฮ้ยรากเดินเร็วมากนะครับรากมาเร็วมากนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงฮะ250 บาทเองนะครับผมก็จริงๆของเรามีขายอยู่นะแต่มีไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราซื้อมาใช้เองด้วยแล้วก็มีแบ่งนะถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้ครับถ้ามีเหลือเดี๋ยวแบ่งให้นะฮะเนาะแต่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะเราต้องเก็บไว้ใช้ด้วยนะครับใช้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะใช้บ่อยนะครับเราแยกลูกบ่อยนะช่วงนี้โอเคเดี๋ยว20นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาชำกันนะเดี๋ยวเอาหน่อให้ดูนี่ แป๊บนึงรอแป๊บนึง นี่ลูกเขาที่เราเพิ่งแยกไป นี่ครับลูกๆเขาที่เราเพิ่งแยกไปตอนนี้คือฟื้นหมดแล้วนะครับอันนี้คือเป็นใบใหม่นะ2อันนี้คือเป็นใบใหม่แต่อันนี้แยกมาก่อนหน้านั้นนะครับก็เลยมี 3-4 ใบ3ใบแล้วนะครับนี่หน่อเขาฮะที่ผมให้ดูนะ นี่ หน่อจากแบบเนี้ย นะ ตอนนี้แทงใบขึ้นมาแล้วครับเห็นไหม นี่ หน่อโมจิโต้นะครับเป็นหน่อโมจิโต้นะฮะ จิ๋วเดียวนะครับก็แทงใบขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคนะฮะมาเดี๋ยวครบเวลานะครับแล้วเดี๋ยวเรามา ชำกันนะครับว่าเราใช้วัสดุปลูกอะไรบ้างสำหรับโมจิโต้นะครับผม 20 minutes later <laughs> เราต้องทำซาวเองนะครับ เพราะว่าเราทำอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นมากนักนะ โอเค ตอนนี้ครับเราก็เตรียมที่จะชำต่อนะครับสำหรับเจ้าโมจิโต้ของเรานะฮะเนาะก็นี่ครับ ลองก้นเนี่ยผมจะใช้เป็นหินภูเขาไฟนะครับ คือเบอร์ใหญ่เลยนะแล้วก็ อะไรนะ หินดินเผานะครับ หินดินเผานะ มาช่วยกันอุดนะครับ แล้วมันก็เก็บความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนดินเนี่ยนะฮะผมจะผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นนะดินมูลไส้เดือนครับ เป็นพีทมอสนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์ฮะ แล้วก็เนี่ยครับเจ้า หินดินเผานะครับ แล้วก็เนี่ยครับพวกหินภูเขาไฟเบอร์เล็กนะฮะเนาะแล้วก็จะมีเป็นใบก้ามปูหมักแห้งนะครับ ใบก้ามปูล้วนนะครับ ไม่ใช่ดินหมักใบก้ามปูนะ ใบก้ามปูล้วนนะครับ หมักแห้งนะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันฮะ เนาะอ๋อแล้วก็จะมีเนี่ยฮะ จะเห็นแบบเหลืองๆเนี่ย นิดๆหน่อยๆนะ คือจะเป็น vermiculite นะครับ ผสมลงไปด้วยนิดหน่อยนะฮะอ่ะแล้วก็ ชำกันครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ไปกินข้าว <laughs> หิวแหละดูออกนะครับ นี่ เราก็ใส่น้องลงไปฮะ ดูสิ นี่ก็รากจะเต็มกระถางแล้วนะเนี่ย หรือว่ากระถางเราเล็กไปปะ โอเค นี่ครับ น้องลงไป น้องลงไป ลงไปจ้า เราก็ใส่ไปฮะ ก็ใส่ไปครับ ใหญ่ไป นี่ จะคว่ำไหมเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นคนนิสัยที่ ชอบชำ พวกบอนพวกเนี้ยนะ จะเอาแค่แบบว่าไม่ได้ฝังลงไปลึกมากอ่ะ ให้โคนมันแบบเสมอเสมอกับดินอ่ะ ก็เลยจะดูน้องจะดูไม่ค่อยแข็งแรงสักนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเรารดน้ำอ่ะ ดินเขาจะแน่นขึ้นนะ นี่ อ่ะ น้องมานี่ก่อน น้องมาอยู่นี่ แป๊บหนึ่ง คือน้ำเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้น้ำอันเนี้ยที่เราแช่เนี่ยที่มีน้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันราเนี่ยครับ ลดลงไปด้วย มันก็ใหญ่ไปนะ <laughs> เอาอันนี้ตักดีกว่า ทำไมไม่หยิบตั้งแต่แรก นี่ โอเค แล้วก็กดลงนิดนึง เนี่ยเห็นไหมพอเขาโดนน้ำปุ๊บดินมันก็จะแน่นขึ้นนะครับ จืด นะ แต่ว่าอันเนี้ยเราชำเสร็จเราจะเอาไปอบนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้เขาเสียใบนะฮะไม่อยากให้เขาเสียใบนะคือจริงๆถามว่าไม่อบเนี่ยรากขนาดนี้รอดไหมรอดสบายเลยฮะแต่ว่ามันก็จะทิ้งใบนะครับทิ้งใบอาจจะใบหนึ่งหรือ2ใบนะซึ่งเนี่ยใบเขากำลังงามนะครับผมไม่อยากเสียใบผมก็เลยจะเอาไปอบนะ ถ้าเพื่อนๆไม่อบทำยังไงนะครับก็เนี่ยครับชำเสร็จปุ๊บเอาถาดรองน้ำนะครับเอาถาดรอง ข้างล่างเนี่ยใส่น้ำครับแล้วก็วางได้เลยฮะแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นก็ได้นะครับเขาชอบน้ำอยู่แล้วนะฮะ กดสักนิดนึงฮะ เพราะว่าผมเนี่ยถ้าสังเกตนะผมจะเอาแบบ ฝังแค่แบบโคนเสมอดินนะ เหมือนเจ้าต้นใหญ่อะมันถึงจะล้มง่ายนะฮะมันถึงจะล้มง่ายนะก็อาจจะต้องมีอะไรค้ำไว้สักนิดนึง แต่ว่า เวลาเราจะแยกนงแยกหน่ออะไรเงี้ยมันค่อนข้างง่ายไงเพราะว่าเราก็ไม่ต้องรื้อดินเยอะ นะฮะ ลงไปครับลงไปครับ เติมนิดนึงครับ นี่โอเค ดินยุบเราก็เติมให้เต็ม ลดไปฮะเสียดายน้ำลงไปฮะลงไปครับ นี่ โอเคครับผมแค่นี้ครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อบครับก็แค่วางไว้นะฮะตรง ที่ถาดรองน้ำนะครับแล้วก็ ไว้ในที่ที่ยังไม่แดดยังไม่จัดมากนะแดดยังไม่จัดมากนะครับเขายังไม่พร้อมที่จะไปสู้แดดแรงๆมากนักนะครับให้เขาเปิดใบใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปเจอแดดเจอลมเจออะไรได้เต็มที่เลยนะครับแต่อันนี้เขาเพิ่งแยกมาก็ยังไม่แข็งแรงเหมือนตอนอยู่ติดกับต้นแม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็ดูแลเขานิดหนึ่งใส่ใจเขานิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งให้เขาไปโดนแดดแรงๆมากนะครับแดด แดดแบบรับไรได้แดดเช้าได้เนี่ยอย่างผมก็จะวางเนี่ยครับอยู่ใต้สแลนนะครับอยู่ใต้สแลนเนาะก็แดดเนี่ยจะโดนไม่เต็มที่สแลนที่ผมใช้ก็ 60% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เจอแดดทั้งวันนะครับแล้วก็จะอยู่ใต้ มีต้นไม้บังแดดบางช่วงด้วยนะครับก็เลยทำให้ เขาเนี่ยจะไม่ใบจะไม่ไหม้จะไม่ทิ้งใบเยอะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็โอเคนะครับวันนี้เราก็มาทำการแยกหน่อแล้วก็วิธีการชำเจ้า Colocasia Mojito ให้ดูกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามนะครับเชื่อว่ารอด 100% นะครับยังไงก็รอด 100% เพราะว่าอะไรฮะเพราะผมทำตายมา2ต้นแล้วนะครับมันก็เลยเป็นประสบการณ์ทำให้หลังๆแยกมา 3 4 5 ต้นเนี่ยไม่มีตายอีกเลยนะครับตายแค่2ต้นแรกเท่านั้นนะครับที่เรายังแยกไม่ค่อยจะเป็นนะครับถ้าเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับรับรองว่าเจ้า Colocasia Mojito ของเพื่อนๆที่แยกหน่อออกมาครับรอด 100% แน่นอนและถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Guide Boat Channel ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย